กราบสบายดีทุกคู่ทุกคนมื่อนี้เขามากับไซคำแล้วก็ไอเดีวะเนาะนี่คือโซมนาของไซคำสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมเออนันอน่นนั่นนั่นคือไอเดีวะไอเดีวะมึงคัมเนาะอันนี้มันไสไซคำัมไซายผู้กูดเนาะตอนนี้เขามาเข้าเข้าเขามามาอยู่ไสไซคำอยู่วัดยังก็จังวะด้อวัด <c oughs> บ้านดอน,ด,ดอนแดงเนาะบ่รหู่เมืองไงสั่ง อยู่นครหลวงวีงจ <pus us> uh ันทน์นี่แหละเออแม่นล่ะบ่แม okay. right. ่นเมืองจันทบุรีติเออบ่ได <UR> ้ใส่ทานี้ด้แถวศรีว <laughs> ิไลนั่นน่ะบ่จันทบุร hmm. ีโอ้ยบ่ศร um ีว oh ิไลนี่จังว่าจ <c oughs> ังว่าเมืองยังก็ยับบ่ต้องรำมามันเฮาบ่ฮู้กันแล้วโอเคนั่นคือประธานดัวกําลังชมวัดวาอารามเนาะกับท่านคําไอ้ดัวมื้ออื่นสิมาเงควงแล้วติแม่นโอ้ยเนาะ เมีโอกาสไปทียววัดนอเอาย่างไรก็เดินทางปลอดภัยได้เด้อเมื่อแรกในถือเลขสามสีโตฮาโตเนาะมาวัดนี่โอ้ยเพิ่นโปรดประทานให้แท้ๆนี่นะนี่คือพระพุทธรูปบ่อยยังหละเออใส่คำไมคุณทำอะไรไสั์ เดี yeah. mm ๋ยวด้เด mm ียวเดี๋ยวากันูมือกล้องกับมือกล้องตาบอดเอ้าให้ยเ้ยเ้ดูเนาะเห้ยดู่ะเป็นรูปพระพุทธองค์แล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างบนโอเคนางเอขักแท้ <ห>อันนี้ใกล้บนเขาอยู่นี่ครับเออมีต้นไม้ <c oughs> มาได้มาได้พี่น้องเด้อผู้ใได้มีโอกาสมาลินวัดดอนแดง น,นั่นคือทางส่คำนะกำลังชิ้งยางไปใสบ่บุบู่น้ำเพลินเบ่ง,อง,อองเอาได้พี่นนางความเสื่อคามงามตอนนี้มีเสียงนยนต์มาพร้อมนะบัวเพิ่มาตั้งนี้เสียงยนต์บัว,าาท,นนบวทานสิได้ยินบอกอยู่แถวนี้แหละนี่วุ่นวุ่นมาอยู่แต่เราบ่เห็นสัก

นี่แม่นเส้นทางเนาะรถติดไฟแดงเิ่นจะรัดเข้ามาทางวัดเนาะนี่รถมา,มานาย <c oughs> ประชาชนจะมักรัดมาทางนี้เนาะเวลารถติดไฟแดงอลไรก็รัดเข้ามาทางนี้จมโบกกันมาจมโบกแม,มนเะรียลีวงไหมพี่ช่างโอ้โนี่เป็นรถเคนรัดมาเนาะ สำล้อบันสวรรค์เินเนัาบนเอังอยู่กล้บนเขานี่ถ้าได้หน่อยเอย่างลีมตนแรงๆคิดดมาขักยนเดินทับรวมโอ้ยมาร้อยอยูฮันฮันริมเดินฮันบอกให้จสิบขันนี่เนาะนีกรแมนรถพิ้นรัดมาเนาะ่นบริจาคถาไฟแดงมันด้นเนาะ ออยลนก็เลยลัดออกมาทางนี้ท่านผู้ชมท่นไมทุกคน่อจะเอาขาอะไรไอดเออต้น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 ตนต้นตนนต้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 นมนนนนนต่อ ขาจะจะกอ่อพักเบ้นเนาะบอกเขาเนี่ยท่านด่วนเนาะเดีอวไิวไลยอยู่บ้านสร้างเมืองคำแขวงเชียงควงใช่<ด>ครับ<ด>จะอยู่บ้านนี่นก็บ้านช่วย,ยเนาะ <laughs> ลืมไปบ้านช่วยเมืองภูเก็ดเนาะแข่งเชียงควงคือกันเพู่ในี่ก็ได้ เออยัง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 โซด้วยเพิ่อนนะยังโสดยังโสดอยู่วัดอยู่วัดปะต้องวาโตโสดละละแล้วก็เออเนอะแต่ประธานดัวเพิ่นนี่เมีสามลูกสี่คนละเนาะเราห่มไม้ห่มให้ห่มความซุ่มเย็นเด้เออห่มไม้นี่คักแล้วซุ่มเย็นดีเห็นไหมประธาน một bàn mà à một bàn to sang anh <Nhạc> em mình sung say si bó ai đua này hết lẽ họ à เด็เขาใส่ปนะน,นี่เ,เด็เขาาเลยเอาเวลาเขามาตักบาทเออจับรวดอันนี้กำลังกำลังสัมผัสสั่งแม่นะบาตัวสั่งนะน่ะมีง่าบ่มีง่าเน้ mình nguăng nè, yeah, sai chắp bằng đôi ta đây, ta đây mình ngã, ta đây mệt nguăng, ờ, hú hú sang như thế hả? Anh ấy bên khẩu đây này, anh cứ dùng bột đi được, tôi mang à, thấy, mi này được, mi thân là nào, bằng ở đây phi <laughs> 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 nào <tươn rồi. cười> Đó. Ừ. này là Phật Phật Tha Ông đến đây là, nữa? เออ,เออลำดวนลำดวนเด้อผูดอดไรคำวาเบิ่งวิดีโอนี้อืมเซฟลง YouTube เนาะนี่ยังกอ แฟนเพลงกำลังลุกนะเนาะอันนี้มันใหญ่เด้อน้ำซงน้ำซองของนางเทอร์นี่เนี่ยเทอร์ี่

กลิ้ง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 คลิ้งคลิ้งเอ๊ะฮามีบุญแล้วเฮาได้เข้ามาวัดนี่นะมัหน้าเฮามีโอกาสเฮาก็มากราบไหว้เพิ่น กำลังย่างนะพี่นองนะนี่ประตูคงประตูคงนะก็น่าจะมีอะไรหายหามาสิ อ่อลาทันผู้ชมลาทันผู้ชมโอเคอ่ะแได้ปิดคลิปหน้าไปนี้นี่คือบายโอเคเจอกันคลิปหน้า